เทคนิคง่ายๆ ทานน้อยลงแบบไม่รู้สึกอด ตามเสาหลักของ lifestylemedicine นะคะ เวชศาสตร์วิถีชีวิต หนึ่งในเสาหลักที่สำคัญเลยก็คือ Nutrition ก็คืออาหาร แล้วมาก็เชิญชวนทุกคนมาร่วมเข้าแคมเปญ สามสิบ วันปั้นนิสัยสุขภาพดี ตามเสาหลักของ lifestylemedicine สิ่งที่มาจะท้าคุณวันนี้ก็คือลดขนาดจานอาหารลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุขภาพดีขึ้นทันตา มีการศึกษานะคะว่าการแค่ลดขนาดจานอาหารเนี่ยค่ะช่วยทำให้เราลดปริมาณการกินโดยไม่รู้สึกอดอยาก และยังช่วยเราควบคุมปริมาณแคลอรี่และปริมาณอาหารให้เหมาะสมด้วย แต่นอกเหนือจากการลดขนาดของจานอาหารแล้ว ส่วนผสมก็สำคัญนะคะ ก็เน้นตามหลัก สอง หนึ่ง หนึ่ง นะคะ สองส่วนเป็นผักผลไม้ ถ้าผลไม้แนะนำไม่แบบที่มีน้ำตาลสูงนะคะ แล้ว หนึ่ง ส่วนเป็นโปรตีน และอีกหนึ่งส่วนเป็นคาร์โบไฮเดรต ใครสนใจพิมพ์รับคำท้านะคะ แล้วนำไปปฏิบัติแล้วมาเขียนแชร์ได้ว่าแบบลดลงแล้วเป็นยังไง การทานอาหารปริมาณเป็นยังไงบ้าง และถ้าใครสนใจ ร่วมแคมเปญ สามสิบ วันปั้นนิสัยสุขภาพดี ติดตามความท้าทายต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ และใครที่ทำได้เยอะสุดต่อเนื่องจะมีรางวัลให้ก็ชื่นชมกับความตั้งใจในการดูแลสุขภาพ ชวนทุกคนมาร่วมสร้างสังคมสุขภาพดี ชวนปั้นผลเป็นแชมป์สุขภาพกันค่ะ